เราจะมาเจอยูทูบเบอร์คนหนึ่งเจ้าของ character ว่าไงนะ ไม่ได้แอ็คอะไรอยู่ละอืมเราจะมารับเจ้าบักแดงอวบกันไหมทุกคนเออบ้านพี่เขาฟังเนาะใช่ปะอยู่ตรงซอยไทยราชเนาะพี่จะโทรไปหาพี่แบงค์ก่อนนะครับนี่ไหม
จัดไปจัดไป
ครับผมพอดีทำคลิปด้วยพี่นี่ก็คือพี่ข้าวฟ่างนะครับผมพี่ข้าวฟ่างกล่องซิ่งเนาะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเจ้าบักแดงอวบกันดีกว่าเราเห็นในคลิปเราไม่รู้ไงว่าโอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักกันด้วยนะครับก็พบพี่อีกแล้วในช่อง
ครับผม
Not อาร์ สิบห้า ไงอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเราจะมาเจอยูทูบเบอร์คนหนึ่งเจ้าของ character ว่าไงนะไม่ได้แอ็คอะไรอยู่ละอืมพร้อมเสิร์ฟได้ทุกเมื่อครับน้องๆอ่ะบางคนงงใช่ไหมว่าทำไมพี่ถึงพูดวลีเด็ดของท่านยูทูบเบอร์ทุกท่านท่านยูทูบเบอร์ทุ่มนี้เอ้ยอะไรนะ
<laughs> ท่านนี้
ท่านยูทูบเบอร์ท่านนี้เออนะครับผมเจ้าของวลีเด็ดของยูทูบเบอร์ท่านนี้ก็ชื่อสจ นัมเบอร์วัน ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับกดกระดิ่งไปที่หมดแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเฟซของพี่ช่องเฟซของพี่ก็ชื่อธนายุอิรัตน์นะครับผมก็วันนี้เนี่ยเราจะมารับเจ้าบักแดงอวบกันไหมทุกคนเออน้องๆฟังไม่ผิดพี่ได้รับเจ้าบักแดงอวบมาดูแลต่อทำไมกูต้องร้องไห้วะไอ้เหี้ยนะคนที่จะร้องไห้คือต้องเป็นพี่แบงค์ <laughs> คือที่พี่ร้องไห้ไม่ได้กูเสียตังค์นะครับถ้าคิดถึงเจ้าบักแดงอวบก็สามารถมาดูช่องพี่ได้นะครับผมช่องพี่ก็ชื่อนี้เลย not อาร์ สิบห้า นะครับผมแล้วก็ไปติดตามช่องช่องเฟซของพี่ได้นะครับช่องเฟซของพี่ก็ชื่อธนายุกิรัตน์นะเพิ่มนะ
ใช่ใช่
เออก็ถ้าน้องๆคิดถึงโอเคแต่วันนี้เนี่ยท่านสจยังไม่มานะครับก็เขาอาจจะติดภารกิจอยู่ทางขอนแก่นเนาะน้องๆก็อย่าลืมป้องกันตัวเองใส่มงใส่แมสนะใช่ไหม
อ่าฮะ
เออเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปให้ดูพร้อมกับเจ้าบักแดงอวบอันนี้พี่พูดไว้ตรงนี้เลยนะถ้าใครคิดถึงเจ้าบักแดงอวบก็สามารถมาดูช่องพี่ได้ถ้าพี่จะแต่งอะไรพี่ก็จะติดต่อสั่งอะไรจากทางท่านสจนวันนะพร้อมเสิร์ฟอร่อยแน่นอนเจ้าบักแดงอวบนะครับเจอกับพี่ได้เพราะเพื่อนพี่ก็ไม่มี พี ซี เอ็กซ์ ขับเหมือนกัน <laughs> พี่แรงคันเดียวนะครับเพราะเพื่อนพี่ก็ไม่มีโอเคเดี๋ยวเรารอท่านสจแล้วเราไปคุยกับท่านสจในวันพรุ่งนี้กันเลยดีกว่าโอเคไป
โอเคนะครับผมก็วันนี้เนี่ยพี่ก็จะมารับเจ้าบักแดงอวบนะครับผมก็ตอนนี้พี่ได้มาอยู่ซอยไทยราชเนาะก็วันนี้พี่มารับแบบแดงอวบนะครับ กับพี่ข้าวฟ่างนะครับผมก็พี่แบงค์ไม่ได้มาด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเรากำลังจะขี่รถเข้าไปหานะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปคุยกับพี่ฟางนะครับแล้วก็ขอบคุณเขานะครับผมที่ให้การดูแลเจ้าบักแดงอวบจนมาถึงที่ เรา นะครับผมส่งถึงที่นะครับผมแล้วเราก็จะขี่กลับบ้านกันนะครับผมก็เดี๋ยวเราวาร์ปไปกันที่บ้านพี่ข้าวฟ่างกันต่อเลยโอเคครับผมไป
Two thousand years later.
ก็โอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับพี่ก็ได้อยู่บ้านพี่ข้าวฟ่างแล้วเนาะใช่ปะ อยู่ตรงซอยไทยราชเนาะแล้วก็มารับเจ้าบักแดงอวบนะครับผมของพี่แบงค์เดี๋ยวพี่จะโทรไปหาพี่แบงค์ก่อนนะครับแล้วก็กล่าวขอบคุณเขาเนาะ ว่า เราส่งรถถึงที่แล้วนะครับ เขาจะรับสายบ่ไม่รู้ <laughs> โอเคว่าเราถึงแล้วนะครับ พี่แบงค์สวัสดีครับ ครับผมพอดีมาถึงแล้วถึงบ้านพี่ข้าวฟ่างแล้วพี่ นี่ไหม
จัดไปจัดไป
ครับผมพอดีทำคลิปด้วยพี่ ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ได้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องอารมณ์อะไรเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมสั่งพี่ได้ไหม
ได้แต่รถอ่ะมันน่าได้เปลี่ยนปิงวาล์วอ่ะปิงวาล์วมันอ่อน
อ๋อไม่หรอกพี่พอดี ผมเอาไปขี่นี่ไงเอาไปขี่ทำอะไรพวกนี้แหละพี่แต่ไม่ได้เอาไปทำแรงมากกว่านั้นแล้วล่ะ
อ๋อ
ครับผม
ได้พี่แต่ขี่เที่ยวได้ขี่เล่นได้ดันโลได้แต่ว่ามันต้องเปลี่ยนปิงวาล์วหน่อยพี่ปิงวาล์วมัน
ก็
อ่อนนิดนึงแล้วก็ไอ้เม็ดมันหักไปหน่อย
อ๋อ
ใช้เม็ดเบาแล้วก็ขี่ใหญ่อะได้
เออได้ได้ได้โอเคครับผมเนี่ยพี่ผมอยู่บ้านพี่ข้าวฟ่างแล้วเดี๋ยวไปทำคลิปกับพี่ข้าวฟ่างโอเค
ได้คุยพี่ฟางเลยเอกสารพี่ฝากพี่เขาฟางไว้หมดแล้ว
โอเคได้ได้ได้ครับผมโอเคขอบคุณมากครับพี่ครับครับ
ได้ครับ ครับผม
Three hours later.
ครับผม ไปโอเคเราก็คุยกับพี่แบงค์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมว่าเรามารับเจ้าบักแดงอวบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาพี่ข้าวฟ่างกันเลยไป พี่ฟางสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับ
มารับเจ้าบักแดงอวบนี่ก็คือพี่ข้าวฟ่างนะครับผม พี่ข้าวฟ่างกล่องซิ่งเนาะก็
ครับผม
ต้องขอขอบคุณพี่ข้าวฟ่างมากเลยนะครับดูแลเจ้าบักแดงอวบถึงที่นะโอเค <laughs> ก็ มีอะไรบ้างครับพี่ที่พี่แบงค์เขาฝากบอกมา
ก็ เรื่องเครื่องอ่ะแค่ไปเปลี่ยนสปริงวาล์วไล่ไล่เม็ดหน่อยเพราะว่ารถคันเนี้ย
อืม อ่าไล่สปริงวาล์ว
มันไม่ได้ขี่นานแล้ว
ผมไม่ได้ขี่นานแล้ว
รถจอด ก็เมื่อวานพี่ก็ติดเครื่องแล้วเปลี่ยนน้ำมันเปลี่ยนลงฉีดอะไรใหม่ไปละ
โอเค
เนี่ย
ก็เรียบร้อยนะพี่เนาะเตรียมพร้อมขับกลับแล้วก็
อันนี้เริ่ม
จะเล่ม โอเค
ทำนองเราอยู่นี่หมดอะ
เรียบร้อยโอเคนะผมก็รับเจ้าบักแดงอวบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปรีวิวเจ้าบักแดงอวบอีกกันอีกทีนึงนะครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ข้าวฟ่างอีกทีนึงแล้วก็ฝากบอกพี่แบงค์ด้วยนะครับว่าบักแดงอวบไม่ได้หายไปไหนมาอยู่ช่องผมนี่แหละ
ครับ
<laughs> โอเคนะผมก็ เดี๋ยวเราไปที่บ้านกันอีกทีนึงโอเคก็ไม่มีอะไรแล้วพี่เนาะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยว
กุญแจ
ไง
เดี๋ยวกุญแจ
กุญแจกุญแจเดี๋ยวเรารอกุญแจก่อน <laughs> นะครับผม เดี๋ยวเรื่องเจ้าบักแดงอวบเนี่ยเดี๋ยวพี่จะถ่าย รีวิวกันอีกทีนึงนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวพี่จะเอาไปขี่ให้น้องๆดูอ่ะ
Okay.
คลิปนี้แล้วกันถ้าคนดูถึงสักเท่าไหร่ดีเท่าไหร่ดีเพิ่ม ไม่รู้อะ <laughs> คนดูเยอะก็เดี๋ยวพี่ไปขี่ให้ดูแล้วกันนะครับผม รถของท่านสจนวันนะครับผมโอเคนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเจ้าบัตรให้ผมกันดีกว่า เราเห็นในคลิปเราไม่รู้ไงว่า โอเคเห็นปะ เสียงยังนิ่มอะครับน้องๆโอเคป่ะ
โอเคนะครับน้องๆก็ตอนนี้นะครับผมพี่ก็ได้ขี่ออกมาจากบ้านพี่ข้าวฟ่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแม่งโคตรหล่อครับบักแดงอวบอะครับน้องๆดู <laughs> โอเคนะครับผมก็น้องๆสำหรับใครที่กำลังติดตามอยู่ช่องพี่แบงค์นะครับผมก็ ไม่ต้องห่วงว่าบักแดงอวบจะหายไปไหนนะครับผมไอ้ไอ้เพิ่มขี่เข้ามาใกล้ๆหน่อยดิ เดี๋ยวทำคลิปเดี๋ยวโดนรถชนตายเฮีย <laughs> แล้วผมก็อันนี้เป็นช่อง ของพี่แบงค์เนาะเจ้าบักแดงอวบใช่ไหมเพิ่ม เออก็ไม่ได้หายไปไหนนะผมก็น้องๆพี่ๆคนไหนถ้า
Nope.
คิดถึงสามารถมาดูช่องของพี่ได้นะผมเจ้าบักแดงอวบนะส่วนเรื่องอารมณ์อะไรพี่คุยกับทางพี่แบงค์แล้วนะว่า เราเบิกกันได้นะผมมีพี่เบิกได้คนเดียวนะก็บักแดงอวบใช่ไหมเพิ่ม เออโอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับกดกระดิ่งไปที่ทั้งหมดแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเฟซของพี่ด้วยนะครับช่องเฟซของพี่ก็ชื่อธนายุเฮรัตน์ โอเคโปรเจกต์คลิปรถนี้พี่ได้จัดมาให้น้องๆแล้วนะผมสำหรับเจ้า Pcx หนึ่งร้อยห้าสิบของท่านสุลต่านขอนแก่นนะ ของสจนัมเบอร์วันของแท้ดู สติกเกอร์ร้านซับ Infinity Bank แล้วก็สติกเกอร์นี้นะผมมันใหญ่นะเนี่ย
Nope.
<laughs> มันใหญ่ยังวะโอเคก็ เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับเจ้า Pcx โอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไป เป็นไงเป็นไงจะเอาแข่งกับพี่เปล่า <laughs> จะแข่งกับพี่หรือเปล่าเนาะ <laughs> ไอ้เหี้ย รถสจโคตรแรง <laughs> เออ ไป อันนี้เราก็จะขี่รถกลับบ้านกันนะครับ <laughs> แม่งโคตรทุลักทุเลเลยอีเย็น ดูนะครับน้องๆแม่งโคตรแอคอ่ะ พี่อันนี้ก็คือ พี ซี เอ็ก ของ ท่านสจนะครับผมหรือพี่แบงค์นะครับพี่ๆได้จัดมาเนาะก็น้องๆถ้าคนไหนถ้าคิดถึงเจ้าบักแดงอวบนะครับก็อย่าลืมเข้ามาติดตามของพี่ได้นะครับช่อง Not Up ห้าสิบที่อยู่ด้านล่างนี้เนาะโอเคก็ ถ้าใครคิดถึงเจ้าบักแดงอวบนะครับผมก็เป็นของท่านสจนัมวันนะหรือพี่แบงค์อินฟินิตี้ของเรานั่นเองนะครับก็ โอเคนะครับผมก็ วันนี้เนี่ยเราได้จัดมาแล้วนะครับผม ที่พี่ซื้อไว้นะครับผมก็คือพี่ จะเก็บไว้เป็น story นะครับผมแล้วก็เป็นสิ่งแทนใจของพี่แบงค์เขาด้วยเนาะเพราะเป็นเป็นล็อตแรก
Okay.
พวก ตระกูลรถล็อตแรกที่พี่แบงค์เขาได้ขี่ออกมาพี่ก็จัดมาเพราะพี่เป็น เอฟ ซี ตัวยงเขาเลยนะครับผมเสื้อเสื้อพี่เอามาหมดอะ <laughs> นะครับผมโอเคนะครับไป